ใน อี พี นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของความสุข แต่จะเป็นการแชร์ความสุขให้กับทุกคน ความสุขที่เราอะเคยได้รับมานะคะ อยากให้ทุกคนอะเอ่อลองเปิดใจรับฟังนะคะ สำหรับความสุขของเราอะที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่เรามีความทุกข์อะเราเคยใช้วิธีการจินตนาการไปถึงอดีตอะที่เราเคยมีความสุข ไม่ว่าตอนที่เราเป็นเด็กเอ่อเด็กเล็กๆ การที่เราไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็คือการได้เราได้รับขนม หรือการที่เราได้อะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมากเลยอะ แต่ตอนเราเราเด็กอะเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ทีนี้เทคนิคการเอ่อคลายเครียดแบบการใช้จินตนาการหรือ visualization น่ะ เป็นสิ่งที่จะมาบอกทุกคนนะคะ ตอนเนี้ยตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ เมื่อเราอะเอ่อเครียดใช่ป่ะ ก็คืออยากจะให้เรากลับลงไปเป็นเด็กอีกครั้งนึง หรือว่ากลับเข้าไปสู่ประสบการณ์นะคะ ในอดีตที่มันแบบโอเคกับเรา มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ ซึ่งเรื่องเนี้ยวิธีการเนี้ยมันก็คือผ่านการรับรองมาแล้วจากกรมสุขภาพจิตว่าเฮ้ยการจินตนาการอ่ะมันสามารถช่วยเราได้จริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นกลวิธีหนึ่งอ่ะที่จะเบี่ยงความสนใจเราจากความทุกข์ตอนนั้นน่ะ ให้มันกลับไปถึงสถานการณ์ที่เอ่อที่มีความสุขในอดีต เราก็จะหยุดนะคะ สถานการณ์ที่เคร่งเครียดตอนนั้นน่ะไว้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ระยะเวลา เอ่อ สั้นๆช่วงหนึ่งนะ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเกิดเราทำอ่ะ มันก็คือ ทำให้เราโอเคขึ้นเนาะ ทีนี้วิธีการ เอ่อ การคลายเครียดด้วยการจินตนาการน่ะ มันก็คือการที่เราอะย้อนระลึกถึงประสบการณ์ที่สงบสุขในอดีต ที่ช่วยทำให้เราจิตใจผ่อนคลาย เราอะจะได้ละวางจากความเครียดในปัจจุบันนี้ การใช้จินตนาการน่ะก็เป็นวิธีการคลายเครียด แต่มันเป็นการคลายเครียดได้แค่ชั่วคราวนะทุกคน ไม่ใช่วิธีการคลายเครียด อ่า โดยแก้ปัญหาที่สาเหตุเนาะ มันจึงไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้บ่อยๆนะคะ ในขณะที่จินตนาการน่ะก็ต้องพยายาม เราอะต้องพยายามให้เหมือนจริงที่สุด คล้ายจะสัมผัสได้ทั้งภาพ รส กลิ่น เสียง และสัมผัสที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ในตอนนั้นนะเพื่อจะได้เกิดอารมณ์คล้อยตามนะคะ จนรู้สึกสุขสงบได้เหมือนกับอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆอะ ส่วนสำหรับวิธีการฝึกอะก็ไม่ได้ยากเลย ก็คือเราอะแค่เลือกสถานที่ที่สงบเป็นส่วนตัวปราศจากการรบกวนจากคนอื่นนะคะ เราอาจจะแบบ เอ่อ เปิดเพลงที่เราชอบนะคะ เบาๆ หรือว่าเพลงที่ เอ่อ เขาบอกว่าเนี่ยเพลงพวกเนี้ยเป็นเพลงคลายเครียดนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบกลิ่นหอมๆ ก็อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ จุดอโรมาหรือว่าใช้สเปรย์น้ำหอมอะไรฉีดก่อนที่แบบเราจะไปนั่งในสถานที่นั้นๆน่ะ แล้วเราก็นั่งในท่าที่สบาย คือที่เหมาะเลยก็คือเป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ที่ที่มีพนักพิงโดยเฉพาะให้มีพนักพิงที่ที่ศีรษะของเราด้วยก็จะเป็นการที่จะดีมากเลยหลังจากนั้นน่ะก็คือเราก็หลับตาลง เริ่มจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่สุขสงบในอดีตส่วนการจินตนาการก็คือส่วนมากมันเป็นเรื่องของธรรมชาติก็จะดีนะคะเช่นนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินไปดำน้ำไปเดินชมสวนดอกไม้พา แมวหมาของเราอะไปเที่ยวแล้วก็ไปตกปลาไป เที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติ มันก็จะทำให้เราอะนะมีความสุขมากขึ้นณตรงณตรงช่วงช่วงที่เราจินตนาการ เมื่อจินตนาการจนเราจิตใจสงบดีแล้วแล้วก็เพลิดเพลินกับความรู้สึกที่เราอะสร้างมันที่ให้มันเกิดขึ้นก็ให้เราอะคิดและบอกกับตัวเองอะ ในคำพูดที่เป็นเชิงบวก ไม่อยากให้ทุกคนอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวที่ใช้ก็คือไม่อยากให้เอ่อพูดอะไรที่เป็นคำว่าไม่ไม่ได้ ไม่หวั่น ไม่ท้อแท้ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือปรับเป็นคำพูดบวกเช่น ฉันเป็นคนเก่งที่จะ ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค เอาชนะพวกพวกปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ประมาณเนี้ยแล้วเราก็ค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วก็คงความรู้สึกที่มันมีความสุขความสงบเอาไว้ แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าเราอ่ะพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคในชีวิตต่อไป ทีนี้ก็จะมีตัวอย่างเรื่องที่จะจินตนาการ นะคะให้ทุกคนฟังก็คือหลังจากที่เรารู้ละว่าเออเฮ้ยเราอาจจะใช้วิธีการนี้ได้นะเราไปหาสถานที่แล้วเราก็มีเหตุการณ์ในอดีตนะคะเราก็มาเริ่มจินตนาการอันนี้ตัวอย่างนะคะ ฉันกำลังเดินเล่นริมชายหาด ผืนทรายแสนจะอ่อนนุ่มและอบอุ่นได้ยินเสียงคลื่นที่ซัดสาดเข้ามาและเสียงนกร้องเป็นระยะระยะ ฉันค่อยๆลุยลงไปในน้ำทะเลน้ำทะเลเย็นฉ่ำชื่นใจและใสเหล่ากระจก มองเห็นเปลือกหอยปลาดาวและฝูงปลาตัวเล็กสีเงินว่ายวนเวียนไปมา ฉันเริ่มแหวกว่ายน้ำทะเลรู้สึกตัวเองเบาหวิวเป็นอิสระจากความเครียดทั้งปวง บรรยากาศช่างสงบเป็นธรรมชาติและช่วยให้ฉันผ่อนคลายได้มากเหลือเกิน ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต ฉันจะไม่หวั่นกลัวต่อสิ่งใด ฉันจะต้องเอาชนะปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ทั้งหมดแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดอ่ะ เราอ่ะก็เอามาจากสำนักส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิตกรมสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุข โดยที่เนี่ยก็จะมีเบอร์โทร หนึ่งสามสองสาม ให้เราสามารถไปปรึกษาฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยในกรณีที่เราต้องการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ แต่ทีนี้ถ้าเราอ่ะต้องการคุยเพื่อระบาย เราอาจจะไม่ต้องการการจินตนาการเหมือนที่เราทำแล้วมันโอเค เราบางคนอาจจะชอบที่จะเล่าบอกคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็ให้เขาแค่รับฟัง ก็ ก็ได้ ก็เล่าให้เขาฟัง แล้วมันก็จะผ่อนคลายไปได้ระดับหนึ่ง บางครั้งเราอ่ะแค่ต้องการคนฟังเรา เราไม่ต้องการ เอ่อ คำปรึกษา แล้วบางครั้งเราก็อาจจะรู้ว่าเราก็จะมีแนวทางที่เราจะใช้แก้ปัญหาของเราบ้างเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเราแค่ยังไม่พร้อมที่จะแบบออกไปทำ สิ่งสิ่งนั้นน่ะ เราก็อาจจะไปเล่าให้คนอื่นฟัง สำหรับตัวเองของเราอ่ะ ก็จะใช้ทั้งจินตนาการ ใช้การเล่าให้คนอื่นฟัง หรือว่าแม้กระทั่งการ เอ่อ เล่าให้จิตแพทย์ฟังอะไรแบบเนี้ย ก็คือใช้วิธีการที่แบบว่าหลากหลายในแต่ละกรณี ในแต่ละปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ แล้วแค่นี้ทุกคนก็จะมีความสุขแล้ว เราก็อยากให้ทุกคนคิดไว้เสมอว่าแบบเราทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ เพื่อจะมีความสุข และเราก็สามารถเลือกที่จะมีความสุขได้ อย่างการจินตนาการก็เป็นวิธีการง่ายมากที่ว่าเลือกคิด คิดถึงความสุข แทนที่จะคิดถึงความทุกข์เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลย นะคะ ใน อี พี นี้ก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้